ร้อน
ห่าวเหอะว่าอแมนด้านี่เพิ่งจะเที่ยงนะ
โอ้แม่ เมื่อคืนนะ หนุกโต้รุ่งอีกแหละแล้วเนี่ยตื่นมาเช้าเนี่ยนะ
เออ
ก็เพลียแบบเพลีย ทั้งหัวทั้งตัวเพลียไปหมด นี่หนูกะว่าจะลงไปข้างล่างไปหาอะไรสดชื่นสดชื่นกินซะหน่อย
นี่เธอไม่ต้องลงไปให้เสียเวลาเลยนี่เอาไปชง
อะไรอ่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรฌาร์มเฮิร์บ
แต่หนูจะลงไปหาอะไรเย็นๆกินนะแม่อันนี้เป็นมันร้อนอ่ะมันจะช่วยได้หรอ
อัน คือตัวนี้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่มีส่วนผสมของใบหม่อนเจียวกู้หลานเชียงดาคือพี่เห็นผู้ใหญ่ที่บ้านกินน่ะก็เลยลองดูแล้วเหมือนจะถูกปากด้วยนะแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นเครื่องดื่มยามว่างของพี่ไปแล้ว
ขอลองกินหน่อยนะคะพี่สาว
เอาเลยลองดูเลย
กลิ่นดี
หอมไหม
กลิ่นดี กลิ่นคือแบบ ช่วยเยียวยามากสดชื่น กินแล้วนะ
กินเลยกินเลยกินเลย
กินแล้วนะ เขินอ่ะได้กินให้คนดู ร้อน โอ้ยพี่สาวก็น่าจะเตือนกันบ้างว่าให้เป่า
เป็นไง
ปกติชอบกินแต่อะไรเย็นๆอะชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยพี่พอมากินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็สดชื่นไปอีกแบบนะ
ก็ฉันบอกเธอแล้วว่าตัวเนี้ยช่วยทำให้เธออะสดชื่นขึ้นได้นะยังช่วยเรื่องของการลดความร้อนในร่างกายแล้วก็ยังช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดอีกด้วย ว่าแต่หนูอะเคยไปตรวจน้ำตาลในเลือดบ้างหรือเปล่าอแมนด้า
ไม่เคยเลยอ่ะพี่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสุขภาพเลยอะค่ะ
อ่ะลองไปกินดูนะ แล้วก็หัดดูแลตัวเองซะบ้าง
พี่ให้เหรอ
ใช่เลยเอาไปลองดู
ขอบคุณนะคะรักนะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะอยากได้เครื่องดื่มสมุนไพรฌาร์มเฮิร์บเหมือนอแมนด้าไปดื่มแล้วก็ add ไลน์ไปที่นี่เลยค่ะ @happy_shopping นะคะหรือว่าสแกน QR code ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากรายการ Kom Weekly Review นะคะตอนนี้มีโปรพิเศษค่ะ2กล่องราคา888 บาทเท่านั้นนะคะจากราคาปกติ 3,980 บาท โปรนี้นะคะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะโปรคุ้มมากๆอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะ แหมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ผึ้งมากเลยนะคะที่เอาเครื่องดื่มสมุนไพรดีๆมาแนะนำให้กับอแมนด้าได้ของกินฟรีแถมยังดีต่อสุขภาพด้วยเยี่ยม
โนจ้ะน้องรักเดี๋ยวพี่เก็บเงินกับเธอย้อนหลังนะ ไปไหนอะมากลับมาจ่ายเงินก่อนสิเธอกินฟรีไม่ได้นะ